ค่ะส่วนทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะว่าหลัง การประกาศยุบสภาจะไม่เกิดสุญญากาศในการบริหารราชการแผ่นดิน โดยในวันอังคารที่ 3 พฤษภาคมที่จะมีการประชุมครม.เป็นนัดสุดท้ายเนี่ยนะคะ ทุกกระทรวงจะมีการพูดคุยว่ามีงานเร่งด่วนใดที่จะให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา และจะไม่มีการอนุมัติโครงการใหญ่ทิ้งทวนก่อนที่จะมีการยุบสภา เพราะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วต้องคำนึงถึงมารยาททางการเมือง และยังยืนยันด้วยว่าหลังการประกาศยุบสภารัฐบาลจะยังทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ และไม่เกิดสุญญากาศในการบริหารประเทศอย่างแน่นอน และในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีจะไปพบกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อหารือในการเตรียมพร้อมการเลือกตั้งให้เกิดความสุจริตยุติธรรม จะไม่มีการเอาเปรียบจากภาครัฐ โดยเตรียมที่จะยุติป้ายประชาสัมพันธ์งานของรัฐบาล เพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีการเอารัดเอาเปรียบในการเลือกตั้ง รวมทั้งการยุติการจัดรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ด้วยนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายตลอดการทำงานร่วมกันที่ผ่านมาและขอบคุณประชาชนที่ติดตามการดำเนินงานของรัฐบาลและแนะนำติชมมาโดยตลอดค่ะ
สิทธิ์ที่
การทำงานแม้ในช่วงของการยุบสภาเนี่ย รัฐบาลก็ยังทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศ นะครับ สิ่งเดียวที่เขาห้ามจริงๆก็ไม่บางส่วนห้ามในรัฐธรรมนูญ บางส่วนก็เป็นเรื่องของมารยาททางการเมือง ก็คือว่าพึงเคารพ เจตนารมณ์ของประชาชนซึ่งกำลังจะแสดงออกผ่านการเลือกตั้งเท่านั้น นะผมจึงย้ำเสมอว่าไม่ใช่ว่ายุบสภาอาทิตย์หน้าและอาทิตย์ต่อไปประเทศไทยไม่มีรัฐบาลไม่ใช่ นะครับแล้วก็ผมก็ได้ย้ำกับรัฐมนตรีทุกคนนะครับว่า ตราบเท่าที่อยู่ในตำแหน่งต้องทำหน้าที่ มีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรจำเป็นที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศทำก็ต้องทำนะครับอย่างเช่นเขาไปเขียนห้ามในเรื่องว่างบประมาณเนี่ยผมบอกว่าถ้าจำเป็นต้องอนุมัติงบประมาณก็อนุมัติครับและให้กกต.เป็นผู้พิจารณานะฮะไม่ใช่ว่า พอยุบสภาเสร็จก็ ไม่ทำอะไรเลย นะฮะไม่ใช่อย่างนั้น